นะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมนะเกมเมอร์ทียิ่งเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน 1.5.2 นะครับเซิร์ฟเวอร์ WarZ หรือ mc-nat นั่นเองนะครับเราอยู่กับ part ที่ 2 กันแล้วโอเคนะครับหลังจาก part แรกนะครับเราได้สำรวจ safe zone ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม part ที่ 2 ตามสัญญาผมจะพาไปสำรวจบริเวณนู้นก่อนนะครับ ถ้าคอมผมกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า หรือว่ามีเสียงแทรกหรือว่า <coughs> ขออภัยครับ หรือผมอาจจะไอหรือมีเสียงผมสูดน้ำมูกนะคะเพราะว่าผมช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ผมก็มาอัดคลิปเล่นสักหน่อยแล้วก็ไปนอนพักผ่อนนะโอเคนะตามสัญญาแล้วเราไปสำรวจตรงนู้นกันเลย มันเส้นทางก็ไกลอยู่เดี๋ยวผมจะ skip ไปตรงนู้นแล้วกันนะครับผมโอเคไปเลย มาต่อเลยครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมได้ว่ายนะข้ามสมุทรข้าม safe zone มานะครับออกมานอก safe zone แล้วโอเค ผมก็จะพาไปสำรวจจุดสีเขียวจุดแรกนะครับ ซึ่งแต่ละคลิปผมจะอัดไม่เกิน5นาทีนะครับแต่ part แรกอาจจะอัดไปประมาณ13นาทีเนื่องจาก memory มันเยอะนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็อัดไปอย่างนั้นผมไม่ได้ดูเวลาไปด้วยโอเค ก็ผมจะพยายามอัดให้ประมาณแบบ5นาทีให้น้อยที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะอัดได้นะครับถ้าคลิปตัดต่อโดยที่ผมไม่ได้ ไอ้นี่นะครับโดยที่ผมยังไม่ได้ปิดรายการก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะ memory มันแบบ มันมีปัญหาจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็นั่ง cast ไปแล้ว3รอบนะคะก็ cast จนแบบใกล้จะจบแล้วแหละ ผมก็ cast ตรงอีก2อันตรงโน้นนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับมันมีอีกจุดหนึ่งนะครับ cast ใกล้เสร็จแล้ว memory นำมาเต็มซะก่อนก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะคะอันนี้คือรอบที่4โอเค ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคลิปจบแบบว่าแบบ ยังไงอะจบแบบมันแบบไม่ได้ปิดคลิปนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคครับผมจะตัดไปเมืองสีเหลืองตรงนู้นเลยนะครับโอเคผมจะตัดไปเลยไป โอเคนะมาต่อเลยครับหลังจากที่ผม skip มาที่เมืองสีเหลืองนี่ต่อนะครับหลังจากที่เมืองสีเขียว
สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวเด่นสีค่ะพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภูมิภาคค่ะก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชา
ประมาณ 716 เมตรนะฮะ ก็ไกลอยู่พอสมควรโอเคเรามาหาของกันเลย ที่นี่จะมีของอยู่4จุดเท่านั้นนะครับไม่มีเยอะมากกระสุน
พุทธศาสนิกชนจังหวัดลำพูนพากันไปทำบุญตักบาตรตามวัดต่างๆโดยเฉพาะที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารค่ะ
M5K นะครับ กระสุนอันล้ำค่านะครับ ถ้าขาดนี่
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว
เหมือนตายทั้งเป็นนะฮะ ตรงนี้มีอีก 2 จุดครับมีนมครับหยิบมาเลย
สำหรับบรรยากาศตักบาตรวันอาสาฬหบูชาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็มีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนซึ่งส่วนใหญ่จะพากันไปเป็นครอบครัวไปร่วมตักบาตรท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาที่วัดพระธาตุหนองบัว
นะฮะตรงนี้มีอะไรไม่เอาครับ สิ่งที่ผมต้องการอย่างเดียวคือเนื้อซอมบี้ครับเพราะว่าเนื้อซอมบี้สามารถเอาไปแลกกระสุนอะไรได้หลายอย่างเยอะมากเลย นะครับผม โอเคนะผมจะเก็บเวลาที่เหลือประมาณ 2-3 นาที
บรรยากาศที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางไปกราบสักการะบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพร้อมนำไข่ต้มไปแก้บนกับหลวงพ่อพุทธโสธรด้วย
เพื่อเอาไปสำรวจอีกเมืองหนึ่ง เจอแอปเปิลทองครับ นับว่าโชคดีมากเลยนะครับ เอ้ยขอให้ด้วยไม่สบาย ช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดนะครับไม่รู้ไป
เช่นเดียวกับพุทธศาสนิกชนที่จังหวัด งขลาค่ะก็ได้ไปร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาถวายเป็นพุทธบูชา
ไม่รู้ไปทำอะไรมาสงสัยผมไม่ได้พักผ่อนนะ พักผ่อนน้อยเกินไปนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเฉพาะที่วัดเลียบค่ะก็มีพุทธศาสนิกชนไปร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็ยอมรับสภาพไปเนาะ โอเค ผม สำรวจที่นี่เสร็จแล้วนะครับมีแค่4จุดผมจะ skip เป็นเมืองสีดำตรงนู้นเลยนะครับโอเค skip ไปเลย
ตำรวจและฝ่ายบาเบียที่เปิดเพลงเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
โอเคนะครับมาต่อกันเลยครับหลังจากที่ผม skip นะครับ
รวมถึงร้านที่ไม่ได้ขอใบอนุญาตเปิดสถานบริการใบอนุญาตจำหน่ายสุราพบร้านที่ปล่อยให้เด็กอายุไม่ถึง
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมก็ต้องขอ skip มาด้วยนะครับเพราะว่า mem มันจะเต็มแล้วนะครับว่าตอนนี้ผมอัดไปแล้ว 3 นาที
20 ปีเข้าไปใช้บริการกว่า 100 คน
นี่ครับถ้าเดินมาตรงเมือง area ผม mark ไว้ตรงนี้ก็คือมันจะมีตัวคล้ายๆรูป Herobrine นะครับ
1 ร้าน นายอำเภอบางละมุงได้สั่งปิดสถานบันเทิงแห่งนี้ 5 ปีเนื่องจากฝ่าฝืนคำสั่งคสช.
อุ๊ย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจจังหวัดภูเก็ตก็ได้เข้าตรวจค้นร้านจำหน่ายสุราริมถนนคุณหญิงกาญจนาอุทิศหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตอำเภอเมืองภูเก็ตหลังรับแจ้งเปิดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เยาวชนอายุไม่ถึง 20 ปี
เฮ้ย ใครอะ ใครเอ่ ย ใคร เอ่ย ใครเอ่ย ไม่โดนเหรอ ทำไมไม่โดน เป็นบั๊กนะฮะไม่เป็นไรครับยิงไป3นะ
และมีการลักลอบนำอุปกรณ์สูบบารากุมาให้บริการ
ไม่เป็นไรนะครับ
พบวัยรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีมาใช้บริการและอุปกรณ์การสูบบารากุ
โอเคครับผมก็จะขอตัดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการสำรวจ เมืองนี้นะเพราะว่าเมืองนี้มีของเยอะมากเลยนะครับ
จึงได้จับกุมดำเนินคดี ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะก็ได้นำกำลัง
โอเคครับผมก็จะตัดไปเลยโอเคตัดเลย โอเคนะมาต่อเลยครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับผมได้บอกว่าจะ skip ไปที่เมืองเอ้ยไม่ได้ skip ไปที่เมืองแล้ว จะ skip เวลาตอนสำรวจนะฮะ ก็คือตอนที่ผม skip ไปนะครับตอนที่สำรวจอยู่มีคนนะครับเล็ง snipe มาที่หัว <laughs> มีคนแม่งแบบ ผมก็บอกเลยมันจะเถื่อนไปไหนวะเซิร์ฟนี้แม่งนะครับ มีคนส่อง snipe มาตรงหัวผมนะครับแล้วผมก็มาเกิดตรงไหนไม่รู้นะครับแล้วเดินอยู่มาดีๆมาเจอของนะครับมีคนตายแล้วก็ของตกนะครับ นับว่าโชคดีนะครับ นะครับเราจะ กลับ spawn นะครับแล้วผมก็จะจบคลิปนะครับ การสำรวจครั้งนี้ไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสหน้า
วันเพ็ญอาสาฬ
เอา
หบูชา พระปฐมเทศนาถ่อถ้วน
ผมจะหาโอกาสหน้าไอ้นี่นะครับ
ครบองค์สามรัตนาภิสุทางสายกลางเลิศล้วนยิ่งล้ำพระศาสนา
ไปสำรวจใหม่นะครับ นะครับ กลับ spawn แล้วผมจะจบคลิปทันทีนะครับรอ3วินะครับ
15 ค่ำเดือน 8 วันอาสาฬหบูชา
นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วยและอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมภาพยนตร์วันหยุดเสนอภาพยนตร์เรื่องแอลวินกับทหารชิปมังจอมซน
ถ้าครั้งหน้าผมมีเวลามาอัดอีกผมก็จะ พาสำรวจที่อื่นก่อน
ชมแล้วชมรายการสกิดบันเทิงค่ะ
ที่ผมจะไปพาไปสำรวจที่ไหนก็ได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มี5จุดนะฮะ ตรงนู้นมีซอมบี้แลนด์อยู่ข้างหลังตรงนี้แล้วก็ ตรงนู้นอีกตรงนู้นแล้วก็ตรงสะพานตรงนู้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ